สวัสดี FC และท่านผู้ชมที่กำลังรับชมช่องเจสี Channel เนาะค่ะ มื้อนี้ก็เป็นคลิปที่2เนาะค่ะ ที่แอดมินลงเนาะค่ะแอดมินก็จะมาสรุป หลักหน่วยบนรัฐบาลไทยงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 67 ให้ท่านผู้ชมได้รับชมเนาะค่ะ ก่อนอื่นเนาะค่ะ ไปเบิ่งสรุปหลักร้อยก่อนเนาะค่ะ หลักร้อยระยะยาวเนาะค่ะ มิ้นก็มีสรุปให้แล้วเนาะค่ะ หลักร้อยระยะยาว 678 เนาะค่ะ ไปชนสูตร หลักร้อยระยะสั้น หลักร้อยระยะสั้น 2 สูตรเนาะค่ะ เรากลับไปปะทะสูตรม้าใหม่เนาะค่ะม้าครบบน ชนกันที่ 7 กับ 8 ค่ะ ตัดด้วยสูตรคู่คี่แล้วก็สูตรดับหลักร้อยเนาะค่ะท่านผู้ชม เหลือจากดับ4กับ 8 สูตรคู่คี่กับคำนวณได้เลขคู่ค่ะท่านผู้ชม ก็ถือว่า งวดนี้น่าจะถูก น่าจะเดินดีเดินต่อเนาะค่ะ ขอให้ถูกเด้อค่ะ แอดมินสรุปให้ แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะ หลักร้อยแอดมินสรุปให้ที่8ตัวเดียวเนาะค่ะรอง7ค่ะห้าเตียสูตรผิดเนาะค่ะ เพิ่นกระเด็นทั้ง2ตัวทั้ง7กับ8ค่ะท่านผู้ชมอ่ะแคปหน้าจอไว้เนาะค่ะ สำหรับหลัก10เนาะแอดมินก็มีสรุปให้ไปแล้วเนาะค่ะชนกันที่เด่นที่7ตัวเดียวเนาะค่ะ จาก8สูตรค่ะท่านผู้ชม7ชน8สูตรเลยค่ะ ตัวรองแอดมิน บ่จับเลยเนาะค่ะ ตัวรองกับมี8กับมี5ค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าแอดมินบ่ได้จับเนาะค่ะนี่ มาที่4เนาะค่ะนี่สองสูตรนี้เนาะค่ะ แล้วก็ ชนสูตรคู่คี่หลัก10น่าจะเป็นเลขคี่เพราะว่าสูตรคู่คี่เนาะค่ะได้เลขคี่น่าจะเดินดีเดินต่อสูตรคู่คี่ค่ะท่านผู้ชม ถ้าเลขคี่ก็มี1 3 5 7 9เนาะค่ะท่านผู้ชม ฉะนั้นแอดมินก็ ฟันธงตัวเดียวเนาะค่ะ หลัก10ที่7ตัวเดียวค่ะท่านผู้ชม กับพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ บางเทื่อแอดมินอาจจะจับผิดก็ได้ถ้าท่านผู้ชมท่านใดชอบตัวใดก็หยิบจับไปใส่ถ้าบ่ชอบก็ดูเพื่อความบันเทิงไปค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ก่อนอื่นเนาะค่ะแอดมินก็ฝากคำเตือนจากทั้งช่องเจสิไว้ก่อนเนาะค่ะคำเตือนจากช่องเจสิ Channal โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไรสุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีค่ะท่านผู้ชม แอดมินฝากท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆ จากทั้งช่อง หลักหน่วยบนงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 67 ค่ะท่านผู้ชม แอดมินคำนวณแค่ 3 สูตร เพราะว่าเป็นสูตรระยะสั้นนี่หวังผล เพราะว่าเลขล่างงวดที่ผ่านมาที่ถูกกับระยะสั้นค่ะท่านผู้ชม สูตรแรกเนาะค่ะเดินมาแค่ 3 งวดทับถูกกับงวดที่ 4 ค่ะ ใส่แค่ 2 ตำแหน่งเนาะค่ะ หลักแสนบวก 10 ล่างเนาะค่ะ ได้ผลลัพธ์เท่าใดบวกไปอีก5แต้มเนาะค่ะ สูตรนี้เดินมาตั้งแต่ 603 แต่แอดมินกะลงให้เท่ากันเพื่อที่จะจับตัวชนเนาะค่ะท่านผู้ชม นี่งวดแรกชนที่ 3 ตัวเดียว งวดที่ 2 ชนที่ 4 งวดที่ 3 ก็ชนที่ 3 ตัวเดียวเนาะค่ะ งวดนี้ก็ชนที่ 2 ตัวเดียวค่ะท่านผู้ชมก็หวังผลมากเลยแหละเนาะค่ะสำหรับสูตรหลักหน่วยค่ะท่านผู้ชม ให้เบิ้งสูตรคู่คี่110 หน่วยเนาะค่ะ หลักหน่วยเดินมานี่ค่ะ สูตรคู่คี่ยังบ่ทันได้หลุดจากเทือเนาะค่ะ เดินมาตั้งแต่ 481 ค่ะ 598 116 690 เนาะค่ะ ได้เลขคู่เนาะค่ะ ได้เลขคี่กับมาที่ 3 ได้เลขคู่มาที่ 4 ได้เลขคี่มาที่ 3 งวดนี้เป็นเลขคู่ค่ะท่านผู้ชม หลักหน่วยน่าจะเป็นเลขคู่เนาะค่ะ เอามาดูเนาะค่ะ สรุป 3 สูตรแล้วก็สูตรคู่คี่เป็น 4 เนาะค่ะท่านผู้ชม สูตรคู่คี่ชน 2 สูตรเป็นได้เลขคู่หมดเนาะค่ะ แอดมินว่าน่าจะเป็นเลขคู่ในหลักหน่วยในงวดวันที่ 16 กรกฎาคมค่ะ สูตรที่ 1 คำนวณได้ 2 กับ 7 เนาะค่ะ แอดมินนี่ค่ะ สูตรที่ 1 2 กับ 7 เอ้าแอดมินให้เบิ้งสูตรอีกสูตรหนึ่งเนาะค่ะ สูตรหลักหน่วยบนสูตรนี้เป็นสูตรเก่าแต่ว่าแอดมินจับบ่ถืกจักเทือค่ะท่านผู้ชมเนี่ย504ก็ถูกเนาะค่ะงวดนั้นแอดมินไปจับ1ค่ะท่านผู้ชมเป็นเลขคี่แอดมินเลยไปจับ1งวดที่ผ่านมาเป็นเลขคู่แอดมินก็ไปจับ2เนี่ยค่ะท่านผู้ชม ซึ่งสูตรเพิ่นก็ถืกอยู่เนาะค่ะมี3เนี่ยค่ะ งวดนี้คำนวณได้เนาะค่ะ90123 สูตรคู่คี่ได้คู่แอดมินกับวง2กับ0ค่ะท่านผู้ชม ซึ่งเอามาสรุปเนาะค่ะ สรุปหลักหน่วยรัฐบาล สูตรที่ 1 ได้ 2 กับ 7 สูตรที่ 2 0 1 2 3 ค่ะ สูตรที่ 3 9 0 1 2 3 แล้วก็สูตรคู่คี่เนาะค่ะ 0 2 4 6 8 ชนที่2 1 2 3 4ชนที่2ค่ะ0มา1 2 3 0เป็นตัวรองค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าแอดมินบ่ใส่เลยค่ะใส่ตัวเด่นเลย2ตัวเดียวเนาะค่ะ ผู้ใด บ่ชอบก็ดูเพื่อความบันเทิงไปเนาะค่ะบ่ชอบก็ผ่านค่ะหลักหน่วยแอดมินฟันธงให้2ตัวเดียวเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ไปดูเนาะค่ะแอดมินสรุป3ตัวตรงรัฐบาลไทยค่ะท่านผู้ชม แอดมินสรุป3ตัวตรงรัฐบาลไทยในงวดนี้เนาะค่ะ หลักร้อย8หลัก10 7หลักหน่วย2 8 7 2ค่ะท่านผู้ชม ซึ่งแอดมินก็มั่นใจหลัก10มากในงวดนี้เนาะค่ะเพราะว่าชนตั้ง8สูตรค่ะท่านผู้ชม หลัก สูตรคู่ขี้หลักหน่วยเพิ่นเดินดีเนาะค่ะถ้าเป็นเลขคู่เนาะค่ะ0 2 4 6 8เป็นหาหางเนาะค่ะท่านผู้ชม แอดมินกะ จับเลยหลูดเลย70 72 74 76 78เน้นที่72ตัวเดียวพอสูตรหลักหน่วยได้2เนาะค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้ค่ะท่านผู้ชม เพื่อท่านผู้ชมท่านใดชอบก็หยิบจับไปใส่เนาะค่ะถ้าบ่ชอบก็ดูพวกความบันเทิงไปเนาะค่ะว่ากันไปตามสูตรค่ะท่านผู้ชมแนวทางมีถูกมีผิดเนาะค่ะ ก็รอผลงวดวันที่16กรกฎาคมว่าสูตรจะเดินบ่ จะถูกบ่เนาะค่ะก็ฝากให้ FC ทุกท่านพิจารณาในงวด วันที่16กรกฎาคมนี้872จากช่องเจศิ Channel ค่ะท่านผู้ชม สุดท้ายนี้แอดมินก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ ขอให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านมีกิจการงานเจริญรุ่งเรืองโชคดีมีโชคสุขภาพแข็งแรงบุญรักษาเทวดาคุ้มครองจนกว่าสิพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ